สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
ทัวร์ลงไม่มีหรอก เขาพูดเรื่องจริงโน้ตอุดมเนี่ยเขาบอก นะครับอะไรเนี่ยเขาก็ล้อเลียนนักการเมือง อุ๊งอิ๊งอ่ะ นะล้อเลียนอ่ะเขาล้อเลียนนะ นะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ปเขาก็ปิดสวิตช์อย่างอื่นเปิดอย่างอื่นและสุดท้ายก็ลงท้ายนะ นะก็ ลงท้ายด้วยคำว่าตอแหล ตอแหลนะเขาก็ล้อเลียนคุณอุ๊งอิ๊ง นะ กลายเป็นดราม่าร้อนหลังเพจ Netflix โพสต์คลิปโปรโมททอล์กโชว์โน้ตอุดมพูดแต่เรื่องความพอเพียงงานนี้มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับคลิปโน้ตอุดมนะครับนะใคร เข้าไปนะครับ ก็จะชอบนะครับนะเนี่ยมีแต่คนชอบไม่ทัวร์ลงไม่มีหรอก เขาพูดเรื่องจริงโน้ตอุดมเนี่ยเขาบอก นะครับอะไรเนี่ยเขาก็ล้อเลียนนักการเมือง อุ๊งอิ๊งอ่ะ นะล้อเลียนอ่ะเขาล้อเลียนนะ นะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ปเขาก็ปิดสวิตช์อย่างอื่นเปิดอย่างอื่นและสุดท้ายก็ลงท้ายนะ นะก็ ลงท้ายด้วยคำว่าตอแหล ตอแหลนะเขาก็ล้อเลียนคุณอุ๊งอิ๊ง นะ นะครับไม่มีทัวร์อะไรลงครับ เนี่ยไทยรัฐ ไปบอกว่าทัวร์ลงไม่มีนะทัวร์ที่ไหนนะเนี่ยไทยรัฐนี่ นะเสนอข่าวจะเอียงหรือเปล่าเนี่ยไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะ เนี่ยโดนแซวนะครับไม่มีทัวร์ไม่ลงนะครับมีแต่คนชื่นชมคุณโน้ตนะไทยรัฐออนไลน์ถ้าฟังอยู่นะเนี่ยไปโพสต์เมื่อ36นาทีไม่มีทัวร์ลงนะ มีแต่คนชอบ นะครับไม่มีแล้วครับทัวร์ไม่ลงแล้วครับ ลงโพสต์เอียงๆไงในไทยรัฐเนี่ย นะครับไม่มีทัวร์อะไรทัวร์ที่ไหนเนี่ยประชาชนนะมีแต่คนชอบ นะ นะฮะคนชอบนะเขาก็ล้อเลียนคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ ปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สว ประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็คุณ โน้ตอุดมเขาก็มาล้อเลียนก็เปิดสวิตช์แทน แล้วก็ตอแหลตอแหลนะเขาล้อเลียนนะเขาก็มองว่าไอ้สิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดตอนหาเสียงนั้น กับในวันนี้ นะมันพูดกันคนละอย่างเลย นะครับพูดคนละอย่างก็คือคนตบัดสัตว์นะ เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งมันก็จะน่าเชื่อถือไหมล่ะตอนหาเสียงคุณพูดอย่าง แต่พอคุณได้เป็นรัฐบาลคุณพูดอีกอย่างตอนหาเสียงคุณบอกว่าอะไรจะไม่จับมือกับ พรรคที่สืบทอดเผด็จการ ก็จะไม่จับมือกับลุงตู่ลุงป้อมแต่พอมาเป็นรัฐบาลคุณไปจับมือไปข้ามขั้วคุณบอกจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคุณก็มาอยู่กับฝ่ายประยุทธ์ คุณเคยบอกว่าคุณจะดำเนินคดีกับประยุทธ์เหมืองทองอัครา เป็นไงสุดท้ายเป็นไงคุณไปจับมือเขาไปยกมือไหว้เขาไปขอคะแนนเขาเพื่อพรรคคุณจะได้เป็นนายกสวก็ไปยกมือไหว้เขา นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณก็ไม่ได้รักษาคำพูดเพราะฉะนั้น ตั้งแต่คุณหาเสียง ไม่ได้รักษาคำพูดก็เลยโดนด่าตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูด โกหกประชาชนเนี่ยพรรคเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกโดนด่ายับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้มาพูดอะไรอีกผมเชื่อไม่มีประชาชนเชื่อ ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะตั้งพรรคการเมืองข้ามขั้วนะ แล้วก็นะ ไม่ต้องรอ10 เดือนนะทำต่อไปให้คะแนนเต็ม10ไม่มีใครให้คะแนนคุณหรอกเมื่อวานนี้คุณมาแถลงข่าวนะ ผมเชื่อว่าวันสองวันเดี๋ยวก็มีการทำโพลเชื่อนะคะแนนคุณจะตกต่ำ จากเดิมเนี่ยคุณได้10 ล้านเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณอาจจะเหลือแค่5 ล้าน เพราะเมื่อวานเนี่ยคุณถูกด่าเยอะ นะคนที่เขาฟังมีแต่คนด่าไปดูคอมเมนต์ในโซเชียล อยู่ดีๆคุณก็ไปด่าพรรคก้าวไกล ว่าสร้างวาทกรรมทำร้ายคุณใส่ร้ายคุณ นะเหยียดหยามคุณไม่มีใครเหยียดหยามคุณหรอกทุกวันเนี่ย ที่ โซเชียลหรือพี่น้องประชาชนดูถูกพรรคก้าวไกลเพราะอะไรเพราะการกระทำของผู้บริหารพรรคบางคน นะบางคนที่ไป พูดจาและไม่รักษาคำพูดตบัดสัตว์ จนถูกโซเชียลล้อเลียนว่าผู้บริหารพรรคบางคนตอแหลตอแหลตอแหลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของคุณมันไม่ใช่วาทกรรมเกิดจากการกระทำของผู้บริหารพรรคบางคนที่มันไปหาเสียงแล้วมันโกหกประชาชน นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่ามันเกิดจากการกระทำของ นะคนที่เป็นผู้บริหารพรรคเพื่อไทยบางคนที่ไปหาเสียงแล้วไปลักษณะเหมือนการโกหกอ่ะ นะพอเวลามาเป็นรัฐบาลเป็นอีกอย่าง บอกจะจับมือกับก้าวไกลก็ไปงานถีบก้าวไกลทิ้งจับมือกับ พรรคที่สืบทอดกับเผด็จการบอกจะเล่นงานประยุทธ์ไปไงไปกราบประยุทธ์แทน บอกจะไปปิดประวิตรสวก็ไปกราบสวแทนสิ่งเหล่านี้ประชาชนก็มองว่าเป็นการโกหก เป็นการทรยศกับประชาชนหรือไม่ซึ่งผมเชื่อว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าพรรคเพื่อไทยจะแย่หนักไม่มีทางคะแนนเต็ม10มีติดลบ10มากกว่า นะครับนะแล้วเมื่อวานเนี่ยคุณก็ไปว่าก้าวไกลหนักเลย และคุณก็บอกว่าเรามีผลงานอย่างนั้นนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยคุณหาเสียงมาคุณบอกว่าถ้าเข้าเป็นรัฐบาลเนี่ยทำทันที นะแจก 10,000 บาทเงินดิจิตอลแจกทันที นะคุณตกลงตั้งรัฐบาลมา10 เดือนแล้ว อยู่ในอำนาจ7 เดือนคุณยังไม่ได้แจกสักบาท ก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณหาเสียงนั้นคุณยังคิดไม่รอบคอบนะคิดแบบหยาบๆแล้วก็ไปหาเสียงถึงเวลาแล้วไม่มีเงินดิจิตอลแล้วก็ผิดกฎหมายคุณก็ไม่มีเงินแจก จนถึงวันนี้ นะครับผ่านมา10 เดือนไปไง นะครับนะผ่านมา9 เดือน10 เดือนไปไงคุณแจกก็ยังไม่มีก็เรียกโกหกอันที่1 2ค่าแรงขั้นต่ำเป็นรัฐบาลทำทันที600 บาทไม่มีนี่ก็โกหกที่2โกหกที่3เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 ไม่มีไหมไม่มีโกหกที่3โกหกที่4รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณนำเสนอตอนหาเสียงเนี่ยคุณนำเสนอแบบนะแบบหยาบๆนะ แบบไม่รอบคอบคิดหยาบๆนึกอะไรคิดมาแล้วก็ไปให้ประชาชนแบบดูแล้วตื่นเต้น นะประชานิยมเลือกกูนะ เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 ค่าแรง600นะรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายแจกเงินดิจิตอลคนละหมื่นปรากฏคุณไม่ได้คิดให้รอบคอบว่ามันทำได้หรือเปล่า นะไม่ได้คิดเลยไม่มีรายละเอียดอยากพูดอะไรก็พูดไป นะทำนองเหมือนชาวบ้านเขาบอกโกหกไปก่อน บางคนก็พูดแรงหน่อยตอแหลไปก่อน นะพอเมื่อวานนี้มาพูดใหม่เขาถึงนะ โน้สอุดมถึงบอกว่าอย่าตอแหลอย่าตอแหลนะเห็นนะเขาถึงบอกว่าตอแหล นะอย่าโกหกอย่าตอแหลก็คือว่าอะไรอย่าเป็นคนที่พูดอะไรมักง่ายอะไรทำไม่ได้ อะไรยังไม่มีรายละเอียดเลยก็พูดไปนะโกหกไปก่อนอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วจะตั้งสถานีโทรทัศน์ ซอฟต์พาวเวอร์พอนักข่าวไปรุมถามไอ้รัฐมนตรีใหม่ผู้หญิงคนทางอีสาน ของพรรคเพื่อไทยตอบไม่ได้เลยแต่บอกว่าอะไรตั้งสถานีโทรทัศน์ สำหรับซอฟต์พาวเวอร์เขาถามว่าตั้งยังไงช่องไหนไม่มีรายละเอียด นะครับคุณยังไม่มีรายละเอียดเลยแต่คุณไปพูดแล้ว นะเหมือนการหาเสียงเนี่ย นะคุณบอกว่าอะไร ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทคุณยังไม่ได้มีการประชุมกับไตรภาคีเลยแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงมันจะได้ ค่าแรงเท่านั้นตรงนี้ นะเพราะการจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้มันต้องมีนายจ้างลูกจ้างฝ่ายรัฐบาล3ฝ่ายเขาเรียกว่า คณะกรรมการค่าจ้างนะเพราะฉะนั้นคุณก็พูดไปเรื่อยมีปากก็พูดไป ตั้งสถานีโทรทัศน์ซอฟต์พาวเวอร์นักข่าวก็ไปถามไอ้รัฐมนตรีใหม่ทางภาคอีสาน นะ ใหม่เอี่ยมเป็นยังไงครับจะตั้งสถานีโทรทัศน์ยังไงซอฟต์พาวเวอร์ไม่มีรายละเอียดตอบไม่ได้มันก็เหมือนกันโกหกประชาชนหรือเปล่าหรืออาจจะถูกเรียกว่าตอแหลหรือเปล่านะครับนะคนก็ไม่มีใครเชื่อแล้วโกหกไปเรื่อย นะบอกนั้นแบบนั้นแบบนี้จะแจกตอนนั้นตอนนี้มันไม่มีอะไรต่างๆมันเหมือนน้ำลาย น้ำลายแล้วก็คำพูดเนี่ย ของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยนี่มันประชาชนมันเริ่มไม่เชื่อเลยอะไรคุณพูดไปแล้วคุณก็ไปทำ คุณก็ทำตรงกันข้ามผมว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดนะ คะแนนนิยมผมว่ายิ่งแย่ไปเรื่อยอยู่ไปคะแนนนี่ตกต่ำไป นะสมัยหน้าไม่รู้เหลือ5 ล้านหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะแล้วรู้ได้ไงนะอยู่ไป3 ปีครึ่งแล้วคะแนนจะเต็ม10ผมว่าไม่มีหรอกผมว่าคะแนนติดลบไปเรื่อยๆแย่ๆแย่ๆนะดูผลสำรวจเลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ย อุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ เป็นแค่ลูกคุณทักษิณอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ระดับที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครฮะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณดร.เศรษฐพุทธ เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ มีประสบการณ์ทั้งในประเทศต่างประเทศ นะมายาวนานเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปรากฏอุ๊งอิ๊ง ลูกคุณทักษิณซึ่งไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังไม่ได้จบมาโดยตรงเลยอยู่ดีๆครับ ไปยืนอ่านสคริปต์ เอามือถือขึ้นมาแล้วก็ยืนอ่านผิดๆถูกๆและเสร็จแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย กฎหมายในประเทศไทยพยายาม ที่จะให้ธนาคาร แห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระจากการเมือง นะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าเป็นอุปสรรค ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ นะแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ เป็นตัวปัญหาทำให้หนี้สินเนี่ยมันไม่ลดหนี้สินเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น เพราะนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการขาดดุล นะครับนะครับเนี่ยก็ไปว่าเขาว่า ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวปัญหา ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจโอ้โหไปว่าเขาอะนะครับตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับเขามีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังเขาต้องเป็นกลาง นะครับไม่ใช่มาอยู่ภายใต้ อานัต นะครับเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะไม่ใช่มาอยู่ภายใต้อานัต นะของนักการเมือง นะครับคุณไปด่าไปว่าเขาไปวิจารณ์เขาเสียหายหายคุณเป็นใครความรู้ก็ไม่มีไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ไม่ได้มีความรู้ด้านการเงินการคลังอะไรต่างๆเลยมานั่งอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆเขาเรียกว่าอ่านโพย คนอื่นที่เขามายืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็อ่านด้วยเขาก็ออกมาแล้วเขาก็พูดเลยมีแต่อุ๊งอิ๊งอยู่คนเดียวคอยอ่านสคริปต์ผิดๆถูก คุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์จะวิจารณ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเขาตัวเป็นตัวปัญหาเป็นอุปสรรคทำให้หนี้สินไม่ลด เนี่ยมีทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่สำเร็จเหมือนเป็นตัวถ่วงความเจริญน่ะแปลแล้ว นะครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติเป็นการกระทำที่เสียมารยาทมากและตัวคุณก็ไม่ได้มีความรู้อะไรต่างๆที่จะไปวิจารณ์เขาเลย นะเป็นเรื่องที่น่าอายมากคะแนนตกต่ำเลยเมื่อวานนี้คนด่ากันลืมเลย นะครับนะก็ฝากไว้นะครับ เราก็เป็นแค่ลูกอดีตนายกรัฐมนตรีความรู้ความสามารถเราก็ไม่ได้มี นะไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ถึงขนาดจะวิจารณ์ผู้ว่าแบงก์ชาติ นะครับผู้ว่าการธนาคารในประเทศไทยเนี่ยผู้ว่าธนาคารกลางเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาต้องเป็นกลางต้องอิสระนักการเมืองแทรกแซงไม่ได้ ถ้านักการเมืองแทรกแซง แบงก์ชาติได้ประเทศชาติเสียหายหมดนะครับหรือที่เรียกว่าชิบหายหมด นะครับคุณก็อยากทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับเพราะนั้นแบงก์ชาติก็ต้องเป็นอิสระ อยู่ดีๆไปวิจารณ์เขาว่าเป็นตัวปัญหาเป็นตัวอุปสรรคประเทศไม่เจริญหนี้สินไม่ลดแก้ปัญหาไม่ได้ก็เพราะผู้ว่าการธนาคารในประเทศไทยเสียหมาเสียแมวเลยครับตัวเองไม่ได้มีความรู้อะไรเลยผมก็ไม่รู้ว่าใครวางยาให้ลูกสาวคุณทักษิณที่ชื่ออุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ นะอายุก็ยังน้อยนะครับประสบการณ์ในการเมืองก็ไม่มีเลย นะครับเพิ่งมาเล่นการเมืองก็อาศัยบุญบารมีพ่อแค่นั้นแหละแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปวิจารณ์แบงค์ชาติเสียนะครับไปว่าแบงค์ชาติเสียหาย